น้ำเล็กมากเลย
นี่คือ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่ร้อนเองได้ครับ ต้องเปิดกล่องดีๆกล่องแบบสุญญากาศเลยนะนี่ มันจะเป็นแบบสุญญากาศเลยนะ
จะมีลอง อันนี้คือสิน
เนี่ยมันมีคำเตือนอยู่นะนี่
ใช่
เนี่ยมีคำเตือนอยู่นะเนี่ย
อย่าให้มันโดนน้ำ
ห้ามสัมผัสกับน้ำร้อนห้ามรับประทานหลีกเลี่ยงไฟอ๋อนี่มันเป็นถุงความร้อนสำหรับอุ่นอาหารอ๋ออันนี้คุณต้องไว้ข้างล่างใช่ไหมเนี่ย เนี่ยนะครับทุกคนมันมีคำเตือนขึ้นมาอยู่นะอันนี้ เนี่ยอันนี้จะเป็นคำเตือนขึ้นมานะ นี่วางลงไปเอ้าทีนี้ทำไงต่อ
ฉีกลงไปก่อน
อ๋อต้องฉีกเหรอจะปิดเสือได้ไหม เดี๋ยวช่วยปิดเสือก่อนได้เดี๋ยวเสียงมันออก <laughs> ยิ่งกลัวจะคลิปติดเหลืองเห็นคนบางคนทำล็อกมาแล้วมีคลิปติดอ๋อต้องอย่างนี้ใช่ไหมโอ้ย
ใช่ วางไปก็
ยังไม่เป็นไรนะตอนนี้
ยังมารอนต้องใส่น้ำ
ต้องใส่น้ำใช่ไหม นี่จะให้โชว์เดี๋ยวจะดูให้ดูเลยนี่ให้คนดูได้ดูจะชัดเลย อันนี้อะไรนะไม่มันมีอันนี้ด้วยคืออะไรอ่ะ
เป็นเห็ดหูหนู
โอ้เห็นหัวหนู มันเป็นรสอะไรนี่รสหมูสับเหรอ
เป็นรสชาบู
รสชาบู ถ้วยร้อน ชาบูน้ำดำโอ้โห งั้นเลยแล้วนี่คืออะไรเนี่ยอันนี้คืออะไร
เครื่องปรุง
เครื่องปรุงเดี๋ยวหลบๆกันเอาบัง
แฮร์รี่เป็นผงนะแต่ก่อนมันเป็นซอสนะ
โอ้
แต่ว่าเป็นซอสเขาเปลี่ยนเป็นผงว่ามันเลอะเกิน
โอ้ ผมว่าน้ำแค่นี้ก็พออยู่บ้าง ทำไงต่อ
อย่างแรก ใส่น้ำลงไปตอนนี้ เราจะกินก่อน
ยังไง
นะ ใส่ลงไปเลย
ใส่ลงไปแค่ไหนให้ท่วมท่วมพอดี
อันนี้ก็ ใส่จนถึงประมาณนี้
อุ้ยคือถ้าใส่น้ำลงไปแล้วเราเอาเท้าเอามือมาแตะเลยใช่ไหม
ใช่
คือถ้ามือแตะเมื่อไหร่มันจะร้อนทันที
ใช่
จริงหรือไม่ โอ้เคนก็ร้อนแล้วตอนนี้เริ่ม นี่เห็นไหมดูครับปฏิกิริยาของตัวถุงอุ่นเนี่ย เริ่มแล้วนะครับเมื่อก่อนยังเหี่ยวอยู่เลยตอนนี้มันขึ้นมาพุบขึ้นมาแล้วนะอันนี้ แล้วก็พลุบขึ้นมาแล้วนะ
ไอ้ถ้าเป็น
นะ
น้ำเย็นมันจะรอนานหน่อย
เต็มพอดีนะ
ใช่
คือจะบอกว่าเราไม่ได้เคยทำคลิปไลฟ์สไตล์เท่าไหร่นะแต่ว่าโอ้
ไอ้
แค่ลองจับของข้างในเหมือนเริ่มอุ่นแล้วนะตอนนี้
ไม่เริ่มหมดแล้ว
เริ่มอุ่นแล้วนะ
ฟองเริ่มขึ้นนะ
ฟองเริ่มขึ้นใช่
ฟองจัดเริ่มขึ้น
เนี่ยดูปฏิกิริยาของตัวถุงนี้คืออย่างที่เรียนทราบนะก็คือถุงกันความร้อนนี่ครับนี่ป้ายอย่างนี้ยังอยู่นะครับนี่ ครับเขาเรียกว่าเป็นที่ถุงความร้อนสำหรับการอุ่นอาหารเนี่ย โดยไม่ต้องใช้ไฟฟ้าครับอุ้ย โอ้
ใส่ลงไปเลย
นี่เรียกตั้งแต่ลงไปเลยนะฮะแล้วก็ไงต่อ
แล้วก็ปิดฝารอสุก
กี่นาที
ประมาณ5 นาที
5 นาที โอ้โหคือมันเป็นอันนี้ใหม่แบบไม่ต้องใช้ไฟฟ้าครับ
มีแค่น้ำกินได้เลย
ร้อยควันขึ้นใช่ไหม
ใช่เริ่มมีความขึ้น
ภายในเวลา5 นาทีว่างั้นเฮ้ยแต่จะบอกว่ามันคือมันนี่รู้สึกจะเป็นนวัตกรรมใหม่แบบไม่ต้องใช้ไฟฟ้าเลย
ใช่
มันถ้วยเท่าไหร่อ่ะลูก
30 37
37 บาท โอ้แต่ว่าแค่ขอบก็ดีละอันนี้มันเป็นอันนี้มันเป็นฉลาก
ใช่ใช่
ขึ้นมาเฉย แต่ข้างในนี่อู้ ร้อนนี่แค่เราเอามือมันนี้อู้ แค่นี้ก็อุ่นๆแล้ว
รูระบายอากาศแล้วนี่
นั่นแหละระบายอากาศเมื่อกี้ก็อุ่นๆแล้วเมื่อกี้
นะฮะ
ถอดกล่องออกถอดตัวฉลากออกมามันก็มีข้อมูลอยู่นะ อู้แต่ตัวโซเดียมเยอะมากว่ะ โซเดียมในถ้วยนี้คือ 1,600 อุ้ยเยอะอยู่นะ โซเดียมยังเยอะกว่าพลังงานอีกโอ้โห ตัวเลข นี่ร้อนเองได้ไม่ต้องต้มไม่ต้องเวฟไม่ต้องเติมน้ำร้อนวงเล็บว่าให้รอถ้วยเย็นก่อนค่อยทิ้งนะครับ ถ้วยร้อนนะครับชื่อยี่ห้อคือถ้วยร้อนนะครับ ตราห้วยไอ้ตราถ้วยร้อนนะครับไม่ใช่ถ้วยทองแต่อย่างใดนะครับอันนี้ถ้วยร้อนเลยนะครับ คือทำมาโดยเฉพาะเลยนะตัวนี้นี่ ส่วนประกอบ นี่ครับข้อมูลตามนี้เลยครับแล้วนี่คือวิธีปรุงก็จะมีขึ้นมานะครับนี่ครับนี่คือวิธีปรุงนะครับ แยกถ้วย ด้านในออกก่อนแล้วจากนั้นก็ฉีกถุงฟอยล์นะครับ แกะซองฟอยล์เพื่อนำถุงความร้อนออกมาระหว่างข้างในหลังจากนั้นเติมน้ำสะอาดลงไปนะครับ หลังจากนั้นให้แกะถุงบะหมี่เครื่องปรุงและเติมน้ำเปล่าแล้ววางถ้วยด้านในด้านนอกและปิดฝาแล้วรอประมาณ 5-10 นาทีแล้วสุก ก็ทานได้เลยนะครับขั้นตอนการทิ้งที่ปลอดภัย ซึ่งจะบอกว่าน้ำที่เติมนี่ในขั้นตอนที่3สามารถใช้น้ำสะอาดหรือน้ำดื่มรับประทานได้ซึ่งน้ำอุณหภูมิปกติในเวลา 5-7 นาที น้ำเย็นเนี่ยจะใช้เวลาถึง 8-10 นาทีนะครับ น้ำเย็นนี่จะใช้ 8-10 นาทีนะครับ เส้นจะนุ่มพอดีหลังจากกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปพร้อมรับประทานแล้วถุงความร้อนจะร้อนต่ออีกประมาณ 10-15 นาทีเหมือนทานในหม้อชาบูกันเลยทีเดียว เรื่องถุงความร้อนจะไม่ก่อให้เกิดประกายไฟติดไฟเองไม่ได้นะครับมีหน้าที่แค่ให้ความร้อนเท่านั้นในระยะสั้นๆนะครับ นี่ ชัดเจนนะครับ โอ้โหแบบนี้เลยนี่รู้สึกแบบมันเป็น product ใหม่ของแบบ คนที่สายกินชาบูกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปในยี่ห้อต่างๆเนี่ยผมว่ายี่ห้อใหญ่ๆที่เรารู้จักน่าจะมีแบบนี้ด้วยเนาะว่าไหมทุกคน เนี่ย นี่เรานี่ผ่านไป5 นาทีแล้วนะครับ นี่เราจับเวลามา5 นาทีแล้วนะ
กลิ่นเริ่มออกแล้ว
กลิ่นเริ่มออกแล้วนะครับใช่กลิ่นเริ่มออกแล้วครับ
น้ำเปิดเช็คเลยนะเปิดเช็คได้
เราเปิดเช็คก่อนนะ โอ้ยังไม่นี่เท่าไหร่มั้ง
ยังไม่เท่าไหร่
ใช่ยังไม่เท่าไหร่ปิดก่อน ก็ปิดก่อนไม่เป็นไร 22ตามเวลาเด้อ22รู้เร็วแล้วใช่ไหม2537อะ ไลฟ์สไตล์ ตอนนี้ก็ได้เวลาที่ต้องกินละ มันสุกยังอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
นั่นไฟมันนี่ควันขึ้นแล้วนั่นนี่ ควันขึ้นแล้วควันขึ้นแล้ว แกสายตาสั้นเปล่าไม่เห็นอะ ยังไงยืน
ยังมองเห็น
ตอนนี้รู้สึกว่าควันก็จะขึ้นมาละนะก็จะเตรียมพร้อมรับประทานแกะซองช้อนส้อมนะครับช้อนส้อมพลาสติกที่เขาแถมมากับกล่องนะครับ เซเว่นขายเท่าไหร่นะ
37 บาท
37แล้วแต่รถด้วยนะ แต่ว่ามาดีกันมันจุกล่อง75กรัม เหมือนซองละ15 บาท แต่การทำของเขานี่บอกเลยว่า product เขาดี ไม่ได้ใช้ไฟฟ้าไม่ต้องมาเวฟไม่ต้องมาไอ้นี้เลย
มีแค่น้ำขวดเดียว
ถือว่าสุดยอดใช่น้ำขวดหนึ่ง500มิลลิลิตรก็เอาอยู่อะครับเมื่อกี้ใส่น้ำแร่ด้วยนะเมื่อกี้เนี่ย ที่เราเห็นกันเมื่อกี้นี่คือน้ำแร่นะครับไม่ได้น้ำเปล่าธรรมดานี่คือน้ำแร่สูตรพิเศษของเซเว่นด้วยนะ เอ๊ะพูดได้ไงเขาไม่ได้ขาย แต่นี่เราขายเขาเลยนะเพราะว่าแค่ขนาดขายบะหมี่ก็บอกแล้วเอาเปิดแล้ว
อ่าโอเคใช่ไหม
ได้เวลาเปิดแล้ว โอ้น่ากินมากดู โอ้ยรสชาบู
พริกด้วย
พริกออกมา แต่เขาบอกว่ามันจะร้อนต่อใน15 นาทีหลังจากนั้นจะหยุดทำงานเอง ตามที่ในคู่มือบอก รับประทานให้อร่อยนี่คือคลิปไลฟ์สไตล์ของวันนี้ครับโอ้โห น่ากินมากอากาศก็ร้อนด้วยอันนี้ก็ร้อนโอ้ยิ่งร้อนกว่าอีก